สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูลักษณะเนื้อคู่นะคะของท่าน ผู้ชมนะคะ วันนี้จะใช้ deck นี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะเลือกนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะนะลักษณะของ เนื้อคู่ของคุณลูกค้านะคะ คือลักษณะแบบไหนนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะ ให้คุณเลือกได้เลยนะคะ ไปที่คนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ Seven of Wands นะคะ ก็จะพูดได้ว่าลักษณะของ เขาเนี่ยจะมีความแบบ <coughs> เป็นคนไม่อ้วนนะคะนะ เป็นคนแบบหุ่นดีนะคะ fit firm นะคะ แล้วก็เป็นผิวสองสีนะคะ นะ แล้วก็น่าจะเป็นบุคคลที่มีความ ขยันขันแข็งนะคะ เป็นคนที่มีความสู้เนาะ เป็นคนที่ยุ่งตลอดนะคะทำงานตลอดนะ ชีวิตเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เรียบง่ายอะแต่ว่าเขาก็มาจนถึงได้ทุกวันนี้เพราะว่าตัวเขาเองนะคะ มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความแบบ ต่อสู้เยอะนะคะในชีวิตของเขานะ แล้วก็ผมของเขานะคะ เส้นผมของเขาจะเป็นคนเส้นผมแบบหนานะคะนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เคพีว่าเขาน่าจะมีความ ตั้งใจนะคะ เวลาเขาทำอะไรนะคะ ก็จะทำให้สำเร็จนะคะนะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าคนของคุณนะคะ น่าจะเป็นคนที่จะต้อง ทำงานตลอดยุ่งตลอดนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย เขาน่าจะมีความ รวดเร็วนะคะนะในใน พฤติกรรมของเขาไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เร็วไปหมดนะคะ คิดเร็วทำเร็วนะคะนะ แล้วก็นั่นแหละนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะนะ แต่เป็นคนที่แบบว่า ขยันนะคะแข็งแข็งเนาะได้ได้แฟนเป็นคนขยันนะคะ เป็นผิวสองสีหุ่นฟิตนะคะนะ แล้วก็เป็นคนผมเส้นใหญ่นะคะ กองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่สองนะคะ King of Swords นะ น่าจะเป็นคนที่ฉลาดนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีการศึกษาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนธาตุลมเนาะ เวลาพูดอะไรเขาอาจจะพูดน้อยแต่เวลาได้พูดได้พูดหนักนะคะนะลักษณะของเขาก็จะเป็นคนผิวเข้มนะคะ ตาเศร้านะ เป็นคนที่เหมือนเข้าถึงยากนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะคะ เป็นคนนิ่งๆเนาะ เป็นคนที่อาจจะอยู่ในตำแหน่งการงานที่ดีนะคะนะ แต่เป็นคนที่มีความรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จะไม่ได้เก่งในเรื่องของการแบบเข้าหา คนอื่นนะคะนะจมูกโด่งนะคะนะตาเศร้านะนิดนึงนะ แต่ว่าเขาน่าจะอยู่ใน position ที่ดีแหละนะคะนะนี่คือลักษณะของเนื้อคู่ของคุณนะคะ คน ใบที่เลือก คนที่เลือกใบที่สามนะคะ King of Pentacles นะคะ คนของคุณน่าจะเป็นคนที่แบบว่ารวยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นนะ เป็นคนที่มั่นคง หรือว่าจะเป็นคนที่แบบมีคนเคารพเยอะนะคะ คนของคุณน่าจะมีความท้วมอวบนะคะนะ จมูกนะคะ หน้าอิ่มนะคะ หน้าสวยคล้ายๆผู้หญิงเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีความละมุนละไม